อีกหนึ่งคนที่หายหน้าหายตาจากวงการไปนานเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นยุค เก้าสิบ เนี่ยยกให้เป็นเน็ตไอดอลเหมือนกันนะเป็นอีกคนที่หน้าเด็กเด็กจนปัจจุบันนี้ก็ยังหน้าเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะ นี่ แต่เขาแต่งงานแล้วนี่เธอ
คุณแอร์ภัทรารินนั่นเองแต่งงานมา สี่ ปีแล้ว ฟังชื่อภัทรารินไม่คุ้นใช่ไหมชื่อเมื่อก่อนเดิมชื่อเดิมเขาเนี่ยภูมิวารียอดกมลเออนะฮะแต่งงานกับคุณอาร์ตอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
สี่ ปีที่แล้วพยายามพยายามอยากจะมีลูกแต่ยังไม่มีสักทีค่ะ
ค่ะ
งานนี้คุณแอร์จะนอยหรือเปล่าและช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหายไปไหน
อืม
รวมไปถึงผลงานหนังล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวไปฟังนักแสดงขวัญใจไอดอลยุค เก้าสิบ เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราหน่อยค่ะ
เสื้อหลังนี้แย่งซีนมากเลยนะคะเสื้อเหลืองหลัง
อืมหลังว่างนั่งได้สามคน
<laughs>
ปีนี้น่าจะ plan ว่า มีลูกแน่นอน คือจริงๆ plan มาหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่สำเร็จสักที ยังรับงานปกติค่ะ บอกมาตลอดเลยค่ะว่ารับงานปกติค่ะ <laughs> ช่วงที่หายๆก็เป็นครูสอนการแสดงมีทำเบื้องหลังบ้าง แล้วก็เบื้องหน้าก็ยังมีรับอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
สามีเข้าใจไหมคะการทำงานในวงการอะไรเงี้ย
สามีเข้าใจค่ะ ไม่ว่าอะไรเลย
ค่ะอย่างแบบมีฉากนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
มีแล้วก็ปีนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีฉาก love scene ที่มีฉากจูบจริงด้วยฮะเพราะว่าจริงๆถ่ายเสร็จแล้วเหลือฉากสุดท้ายที่เป็นฉากที่เราจะโกนหัวบวช
ก็มีเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะก็ปีหน้าปีนี้แหละค่ะน่าจะได้ดูกันนะคะส่วนโอ้โหผลงานเมื่อก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ อืม
องค์บากเอ่ย
ย้อนยุคไปเห็นตัวเล็กๆแบบนี้คิวบูมาเต็มนะจ๊ะ
ค่ะ เออ เอ็มวง เอ็ม วี ยาลินดาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สมัยเท่าไหร่อะ
สมัยดิฉันป หก
เมาจริงๆนะคะก็นั่นแหละค่ะหน้ายังเด็กอยู่เหมือนเดิมโบท็อกไม่ถึงไงถ้ายุคนี้โอ้โห
ค่ะ อืมตอนนี้เราก็พยายามดันขึ้นนิดนึง
<laughs> เมา
ได้อยู่ได้อยู่ไปเลยค่ะหน้าตึงแล้วอ่ะ